ドラえもんドラえもんドラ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 
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาตีบวก2ตัวนี้นะครับ จะมาบวก7ตัวนี้ครับแล้วบวก5อีบาตัวนึงนะครับอาจจะมาเริ่มอีบาก่อนนะครับ มา เป็นสัก5ครั้งครับ1 2 3 4 5 ไปครับ ติด ติด อีบ้าติด แตกครับ บวกตัวนี้ครับ บวก7ครับชน7ที ชนครั้งที่1ครั้งที่2 3 4 5 6 ครั้งที่7ไปติดติดติด7 7ติดติด ติด โอ้โหแตกครับ โอ้ โหคืนได้วงหนึ่ง คิดยังไงเลยครับผม